บ้านสำโรงอำเภอตาลสุม จังหวัดอุบล นี่คือชุมชน
สวัสดีค่ะครูหมวยบ้านฮักสำโรงค่ะ มื้อนี้ก็พ้อกันกับครูหมวยอีกเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ครูหมวยก็จะพาไปเบิงอีกมุมหนึ่งของภูมิปัญญาชาวบ้านของตำบลสำโรงเฮาจะเป็นอีหยังนั่น เฮาก็ไปติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
กลุ่มแม่บ้านแจบองตำบลสำโรงของเฮาเนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะคุณแม่ หนูก็อยากให้คุณแม่เว้าความเป็นมาของการจัดทำกลุ่มแม่บ้านแจวบองของตำบลสำโรงของเฮาเนาะค่ะ ให้ฟังคร่าวๆเนี่ยค่ะ ก่อนคุณแม่จะเว้าเนาะค่ะเนาะก็ขอให้คุณแม่นี่แนะนำตัวก่อน
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางประกาศิษย์ผลสวัสดิ์ค่ะ ก็เป็นตัวแทนของกลุ่มแม่บ้านแจวบองค่ะ ก็จะมีลูกกลุ่มนะคะ ก็จะมีสมาชิกก็แม่ไพวันค่ะ แม่พรพันธ์ และก็แม่บัวบาน แม่สมบูรณ์ค่ะสำหรับการจัดตั้งกลุ่มของเฮาเนาะค่ะ เนื่องจากสมาชิกของเฮากับปลูกพริกในหมู่บ้านเนาะค่ะ ก็เลยส่วนกันจัดตั้งกลุ่มแม่บ้านขึ้นมา เพื่อจะทำผลิตภัณฑ์ เพื่อหารายได้เสริมเนาะค่ะ จาก ภูมิปัญญาของเฮาเนาะค่ะ ก็คือจะมีองค์ประกอบก็จะมีหอม มีกระเทียม มีข่าเนาะค่ะ มีหัวซิงไข่ใบบักกูดเนาะค่ะก็พริกผงปลาร้าเนาะค่ะ เป็นส่วนประกอบของแจ่วบองของเฮาเนาะค่ะ ที่แรกก็ทำกันกินใน ชุมชนเนาะค่ะ ก็คือ ก็เลยลองเฮ็ดขายลองเบิ่งเนาะค่ะ พอดีทางเฮาเฮ็ดขายแล้วก็มีลูกค้าเนาะค่ะ ตอบมาว่าแซ่บเพิ่นก็มีการสั่งขึ้นมาเนาะค่ะ ก็เลยจัดตั้งกลุ่มขึ้นมาเพื่อเป็นการหารายได้เสริมในครัวเรือนของเฮาเนาะค่ะ เพื่อให้แม่บ้านเฮามีรายได้เสริมเพิ่มเข้ามาในครัวเรือน เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายเนาะค่ะ ก็เลยจังได้จัดกลุ่มแม่บ้านกลุ่มแจ่วบองขึ้นมาในเทื่อนี้เนาะค่ะ
ค่ะ หนูก็อยากให้คุณแม่นี่ลองสาธิตเฮ็ดให้หนูเบิ่งหน่อยค่ะ เพื่อหนูจะได้เอาไปเฮ็ดกินอยู่บ้าน แจ่วบองของคุณแม่นี่มันแซ่บค่ะ
ค่ะสำหรับวิธีขั้นตอนการทำแจ่วบองเนาะค่ะ ก็จะมีเฮาก็ต้องเตรียมวัตถุดิบก่อนเนาะค่ะค่ะขั้นตอนก็จะมีการทำก่อนเนาะค่ะ ก็จะมีข่า มีกระเทียม เนาะค่ะ มีหอม ตะไคร้ ใบมะกรูดเนาะค่ะ เพราะว่าแจ่วบองของเฮาเป็นแจ่วบองสมุนไพรเนาะค่ะเฮาก็จะโขลกให้ละเอียดเนาะค่ะ ก็จะโขลกให้ ค่ะก็จะตำให้ละเอียดก่อนเนาะค่ะ ตำละเอียดแล้วเราก็จะเอาไป คั่วเนาะค่ะคั่วตั้งไฟคั่วใส่กระทะ เฮาของเฮาเนาะค่ะ เพื่อจะมาเป็นแจ่วบองเนาะค่ะเฮาก็จะไปปรุงอยู่ในกระทะเนาะค่ะสำหรับเครื่องปรุงต่างๆเฮาก็จะไป เพิ่มผงนัวหรือว่าพริกป่นหรือว่าปลาร้าใส่ในกระทะเฮาเพื่อเฮาแจ่วบองของเฮานี่จะเป็นแจ่วบองสุกเนาะค่ะ ก็คือสะอาดปลอดภัยกับผู้บริโภคเนาะค่ะ ในขั้นตอนตรงนี้เนาะค่ะ
จากที่เราตำแล้วนะคะโขลกละเอียดแล้วเราก็มาคั่วค่ะ มีส่วนผสมของข่าตะไคร้พริก โอ้กระเทียมหอมค่ะให้มาคั่วให้มันแห้ง ให้มันสุกก่อนค่ะเราก็จึงใส่ปลาร้าใส่พริกใส่เครื่องปรุงผงนัวต่างๆลงไปค่ะ มีพริกค่ะ คั่วใส่กันค่ะ ปลาร้าค่ะ ผงนัวค่ะ คลุกให้เข้ากันแล้วก็คั่วจนกว่ามันจะสุกมันจะแห้งค่ะ ค่ะ
หอมเป็นตาแซ่บเนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะคั่วเราก็จะคนไปเรื่อยๆนี่ จนกว่ามันจะแห้งมันก็สุกนี่ค่ะ เริ่มแล้วค่ะ เริ่มจะสุกแล้วค่ะ สุกได้ที่แล้วค่ะ
ตัวนี้ก็จะกินได้เลยเนาะค่ะเนาะนี่
หอม ค่ะ ได้เลยค่ะ
โอ้
อ้าว
หอม
ชิมได้นะคะ
ค่ะ
ลองชิมดูค่ะ
อนุญาตใช้มือเด้อค่ะ
ค่ะ ตามสบายค่ะ
อืม แซ่บอีหลี
ค่ะ อร่อยขึ้นชื่อลือนามค่ะ
เสร็จแล้วเนาะค่ะเฮาพักให้มันเย็นเนาะค่ะเฮาก็จะมาแพ็คใส่ขวดเนาะค่ะ เพื่อจำหน่ายเนาะค่ะเฮาก็จะเน้นเรื่องความสะอาดเนาะค่ะ ทุกขั้นตอนเนาะค่ะ ก็คือเฮาจะแพ็คเนาะค่ะ ก็คือแพ็ค ก็คือให้เต็มขวดเนาะค่ะ ก็คือจำนวนก็คือเฮาได้ตวงมาแล้วก็คือหนึ่งขีดเนาะค่ะสำหรับกระปุกหนึ่งก็ต่อหนึ่งขีดเนาะค่ะบ่รวมบ่รวมกระปุกเนาะค่ะ ก็คือหนึ่งขีดเฮาจะขายกระปุกละยี่สิบบาทเนาะค่ะเฮาก็จะขายบ่แพงเนาะค่ะก็เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้ชิมรสชาติของ แจ่วบองของกลุ่มแม่บ้านบ้านสำโรงของเฮาเนาะค่ะเพื่อความสะอาดเนาะค่ะเฮาก็จะเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนเนาะค่ะเฮาก็จะทำความสะอาด เนาะค่ะเฮาก็จะมีลูกทีมเฮาซอยทำความสะอาดเนาะค่ะเฮาก็จะแพ็คไปเรื่อยๆเนาะค่ะก็จำหน่ายในกระปุกละยี่สิบบาทค่ะ สนใจก็ติดต่อได้เนาะค่ะก็คือเบอร์โทร ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง สาม หก สาม สอง เก้า สี่ค่ะ แจ่วบองกลุ่มแม่บ้านของบ้านสำโรงของเฮาเนาะค่ะ
ค่ะ หลังจากที่ได้ได้เบิ่งเพิ่นเฮ็ดเนาะค่ะเนาะเพิ่นแล้วแล้วสีสันและกลิ่นมันนี่ยั่วยวนเป็นตาแซ่บอีหลีค่ะเบิ่ง ต่อไปนี้ครูหมวยก็จะชิมนะเด้ค่ะบัดนี้ ครูหมวยอดใจบ่ไหวแล้ว จ้ำลงแห้งๆเด้อค่ะ วิธีการกินนี่จ้ำลงแห้งๆมันจั่งสิแซ่บ อืม แซ่บอีหลีค่ะ อืม ผักกับสุดๆ อืม ก่อนจะลากันมื้อนี้ครูหมวยก็ขอฝากของดีตำบลสำโรงกลุ่มแม่บ้านแจ่วบอง แซ่บนัวอีหลี ถ้าไผสนใจหรือจะซื้อฝากพี่ฝากน้อง ติดต่อมาทาง เฟซบุ๊ก บ้านฮักสำโรง และอีกอย่างหนึ่งอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครูหมวยมีกำลังใจได้ลงคลิปใหม่ๆต่อไป
แจ่วบองกลุ่มแม่บ้านตำบลสำโรงแซ่บนัวอีหลีค่ะ
แจ่วบองกลุ่มแม่บ้านตำบลสำโรงแซ่บนัวอีหลีค่ะ
สวัสดีค่ะ